ผัดผงชูรส การทำกับข้าว มาจ้าเพื่อนๆจ๋า ได้เวลาทานข้าวเนาะ วันนี้มาช้าหน่อย นะก็ต้องทำ ทำหลาย อร่อยจ้ะทุกคนจ้ะ วันนี้ยัง ไปบ้านเพื่อนยังไม่ครบนะคะคอมเมนต์ก็ยังไม่ได้ตอบนะคะทุกคน อย่างงอนนะ อย่างอันนี้ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าจ้ะทุกคนน่าทานไหมคะ น่าทานไหม อันนี้ยำไข่เยี่ยวม้าค่ะทุกคนแชร์นะคะถูกใจก็ กดหัวใจดวงเล็กๆให้แม่ไม่ดีหน่อยนะคะบ๊ายบาย ต้องรีบ ทานข้าว อร่อยอร่อย น้ำพริก ทอดกะเพราให้กรอบนะคะแล้วก็ ผัด แต่แม่เมลีชอบ ชอบผัดแล้วเอากะเพราลงไปผัดเลย ยำก่อนทุกคน ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวแม่เมลีขอทานข้าวก่อนนะ ขอบคุณขอบคุณการรับชมค่ะขอบคุณทุกๆคนที่รับชมให้แม่เมลีเนาะ อย่าลืมกดไลค์กด เผ็ดสุดยอดจ้ะทุกคนจ้ะ เผ็ดสุดยอดจ้ะทุกคนจ้ะ อย่างอันนี้ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าจ้ะทุกคนน่าทานไหมคะ น่าทานไหม อันนี้ยำไข่เยี่ยวม้าค่ะทุกคนแชร์นะคะถูกใจก็ กดหัวใจดวงเล็กๆให้แม่ไม่ดีหน่อยนะคะบ๊ายบาย ทอดกะเพราให้กรอบนะคะแล้วก็ ผัด แต่แม่เมลีชอบ ชอบผัดแล้วเอากะเพราลงไปผัดเลย ทอดกะเพราให้กรอบนะคะแล้วก็ ผัด แต่แม่เมลีชอบ ชอบผัดแล้วเอากะเพราลงไปผัดเลย กินข้าวกันดีกว่า อย่างอันนี้ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าจากทุกคนน่าทานไหมคะ น่าทานไหม อันนี้ยำไข่เยี่ยวม้าค่ะทุกคน มาจ้าเพื่อนๆจ๋า ได้เวลาทานข้าวเนาะ วันนี้มาช้าหน่อย นะมันต้องทำ ทำหลาย มาจ้าเพื่อนๆจ๋า ได้เวลาทานข้าวเนาะ วันนี้มาช้าหน่อย นะมันต้องทำ ทำหลาย ผักผงชูรสอ่อนๆยำก่อนทุกคน ผักลวกค่ะนี่เป็นผักหนามนะคะแล้วก็ ผักผงชูรสค่ะ น้ำลายไหลนะทุกคนจ้า มาแชร์นะคะถูกใจก็ กดหัวใจดวงเล็กๆให้แม่ไม่ดีหน่อยนะคะบ๊ายบาย มาจ้าเพื่อนๆจ๋า ได้เวลาทานข้าวเนาะ วันนี้มาช้าหน่อย นะมันต้องทำ ทำหลาย ผักลวกค่ะนี่เป็นผักหนามนะคะแล้วก็ ผักผงชูรสค่ะ น้ำลายไหลนะทุกคนจ๋า มา ข้าว ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะทุกคน สูตรใครสูตรมันเนาะชอบใครชอบมัน วันนี้ท้อง มาจ้าเพื่อนๆจ๋า ได้เวลาทานข้าวเนาะ วันนี้มาช้าหน่อย นะมันต้องทำ ทำหลาย อย่างก่อนทุกคน ผักลวกค่ะนี่เป็นผักหนามนะคะแล้วก็ ผักผงชูรสค่ะ น้ำลายไหลนะทุกคนจ๋า มาฟ้าแจ่มมากเลยค่ะทุกคน วันนี้ยัง ไปบ้านเพื่อนยังไม่ครบนะคะคอมเมนต์ก็ยังไม่ได้ตอบนะคะทุกคน อย่างงอนนะ <laughs> แชร์นะคะถูกใจก็ กดหัวใจดวงเล็กๆให้แม่ไม่ดีหน่อยนะคะบ๊ายบาย ยำก่อนทุกคน อืม อย่างอันนี้ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าจากทุกคนน่าทานไหมคะ น่าทานไหม อันนี้ยำไข่เยี่ยวม้าค่ะทุกคน ผักผงชูรสอ่อนๆ ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวแม่เมรีขอทานข้าวก่อนนะ ขอบคุณขอบคุณการรับชมค่ะขอบคุณทุกๆคนที่รับชมให้แม่เมรีเนาะ อย่าลืมกดไลค์กด ต้องรีบ ทานข้าว สุดยอดจ้ะ พอดีซื้อ มาเยอะเราก็ทำไปสองอย่างนะคะ อันนี้ของชอบของแม่เมรีจ้ะทุกคนน้ำพริก ผักผงชูรสอ่อนๆ สุดยอดจ้ะ อย่างอันนี้ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าจ้ะทุกคนน่าทานไหมคะ น่าทานไหม อันนี้ยำไข่เยี่ยวม้าค่ะทุกคนอร่อยอร่อย น้ำพริก ผักผงชูรสอ่อนๆ การทำกับข้าว ผักหนามอ่อนๆทุกคน วันนี้ยัง ไปบ้านเพื่อนยังไม่ครบนะคะคอมเมนต์ก็ยังไม่ได้ตอบนะคะทุกคน อย่างอนนะ <laughs> สุดยอดจ้ะ การทำกับข้าว กินข้าวกันดีกว่า กะเพรารสเด็ดทุกคน <coughs> บางคนเขาจะ พอดีซื้อ มาเยอะเราก็ทำไปสองอย่างนะคะ อันนี้ของชอบของแม่เมลีจ้ะทุกคนน้ำพริก ต้องรีบ ทานข้าว